สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม ROX Next Generation อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันมาถามว่าเวลาเราปั๊มกล่องโนวิดหรือว่าเวลาเราจบกิจกรรม return มาแล้วนะครับ แต้มโนวิดเนี่ยเอามาแลกอะไรคุ้มสุดนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาคำนวณรายละเอียดให้แต่ว่าจะคำนวณเป็นมูลค่าตรงๆนะ ไม่ได้ไม่ได้ based on ว่าเพื่อนๆ บางคนต้องการตีบวก บางคนต้องการอัปเกรดนะ อันนี้เราจะคำนวณมูลค่าก่อนว่าอันไหนคุ้มสุด ส่วนราคาตลาดตอนนี้ก็จะเป็นราคาตลาดของเซิร์ฟเวอร์ Equisite Pawn นะครับ ไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเรากลับมาเราทำ return กลับมาเนี่ยมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Exquisite Pawn นะครับ น่าจะอยู่ใน Valkyrie นะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นก็ลองไปเช็คตลาดดูก่อนว่าราคาของเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่า พอเรามาดูที่ร้านค้าความทรงจำเนี่ย เราจะเห็นแต้มโนวิดที่เราเหลืออยู่ อันนี้เป็นแต้มที่ผมเหลืออยู่หลังจากที่ทำ return มาแล้ว แต่จริงๆอ่ะแลกแพ็ค refi ไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปตีบวก ลองเอา เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้เล่นแล้ว มันปล่อยทิ้งไว้นานแล้วก็ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองตีบวกให้ดูว่าจะได้ถึงไหนเนาะ ทีนี้เรามาคิดทีละอันกันดีกว่าว่าแลกอะไรจะคุ้มสุดนะ เรามาเริ่มที่กล่องอัปเกรดก่อน กล่องอัปเกรดเนี่ยได้ เจ็ดพัน เอ่อใช้ เจ็ดพันสองร้อย โนวิด coin ใช่ป่ะ มันแลกเอ่อขั้นหนึ่งได้แปดชิ้น ขั้นสองได้สี่ชิ้น ขั้นสามได้สองชิ้นนะ เดี๋ยวลองดูทีละอันดีกว่า ขั้นหนึ่งใช่ป่ะ ได้แปดชิ้น เก้าศูนย์สี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่ศูนย์หาร เจ็ดพันสอง ก็คือมันใช้ เจ็ดพันสองร้อย โนวิด coin นะ เท่ากับหนึ่ง coin เนี่ยมันมีมูลค่า หนึ่งจุดสองห้า เพชรชมพูใช่ป่ะ หนึ่งจุดสองห้า เพชรชมพู โอเค เราก็เราจดไว้ก่อนนะ อัปเกรดหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า เพชรชมพู อ่าทีนี้เรามาดูอันต่อไป อัปเกรดสอง เอาอาวุธอย่างเดียวแล้วกันนะ ได้สี่ชิ้นใช่ป่ะ เจ็ดพันสาม อันนี้มันยิ่งหนักใหญ่เลยเห็นป่ะ สี่ชิ้น เจ็ดสามหกศูนย์ เจ็ดสามหกศูนย์ หาร เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สอง ลืมลืมเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา อ่ะ ได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะ อัปเกรด สอง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง อัปเกรดสามได้สองชิ้นใช่ไหม เราก็ลองหาอัปเกรดสาม อัปเกรดสาม อืม ยิ่งหนักใหญ่เลยอันนี้ยิ่งไม่คุ้มเลย อย่าอย่าไปคิดมันเลยดีกว่า อ่า อันนี้ก็ได้ราคาของอัปเกรดมาแล้วนะ ทีนี้มาดูที่ Pack Enchant Pack Enchant เนี่ยมันจะได้ออฟแมวพรสามสิบสองชิ้น ขั้นต่อไปสิบหกชิ้น เดี๋ยวเราลองมาดูใช้ ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะ สามสิบสองชิ้น ห้าแปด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 ศูนย์ ห้าแปดแปดแปดศูนย์ หาร ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สองเองอ่ะ ใส่เป็น แมวพรแล้วกันนะ แมวพร เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง แมวพร หนึ่งจุดศูนย์สอง นะ แล้วเดี๋ยวไปดูอันต่อไป Blessing นี่ได้สิบหกอัน ออฟมอได้สิบหกอันนะ สี่สามแปดสี่ศูนย์แม่งยิ่งไม่คุ้มใหญ่เลยอะ สี่สามแปดสี่ศูนย์นะ ศูนย์จุดเจ็ดหก โอ้นี่ยิ่งแลกของแพงยิ่งไม่คุ้มนะ แมว มอล็อก เท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดหก แมวมอล็อกเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหก อ่าอันนี้อันอื่นก็ไม่ต้องดูนะ มันพอจะสรุปได้ว่ายิ่งแลกของที่ขั้นสูงๆมันยิ่งไม่คุ้ม เดี๋ยวเราลองมาดูที่แพ็ค Refine ดีกว่า แพ็ค Refine จะได้ โอริอีลูสามสิบหกชิ้นนะ ถ้าเป็น Enrich ได้สิบสองชิ้น โดยที่ราคาแพ็คอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสิบหกชิ้น หกแปดสี่ศูนย์ศูนย์ หกแปดสี่ศูนย์ศูนย์ โอ้โห ไม่คุ้มอย่างแรงเลยนะ ศูนย์จุด หก สาม แล้วไปดูโอริขั้นสองได้สิบสองชิ้น เจ็ดหมื่นสอง เออ อันนี้ดูแพงขึ้นมาหน่อย ก็แค่ ศูนย์จุดหกหก เอง โอริสอง ศูนย์จุดหกหก ถ้าเป็น เอช ดี ได้สี่ชิ้น ลองก็ได้ อ่ะ เอช ดี ได้สี่ชิ้นนะ ถ้ามันถูก ถ้ามันได้น้อยกว่าเดิมก็ไม่ต้องไปคิดมันนะ เออ มันน้อยกว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วมัน เจ็ดหมื่นสองพัน เนาะ เออ ก็ไม่ต้องไปคิด ยิ่ง ยิ่งแบบไอ้นี่ยิ่งแพงใหญ่เลย โอเค ทีนี้มาดูกล่องต่อไป กล่องเลือกปรับแต่งได้ Silver หนึ่ง Iron หนึ่ง Gold หนึ่ง หกสิบชิ้น โดยราคาเท่ากับแพ็ค รีไฟเลย อ่ะ โกแพงสุดนะ เอาที่โกแล้วกัน หกสิบชิ้น หนึ่งห้าสี่แปดศูนย์ศูนย์ นี่นะ ก็ได้ หนึ่งจุดสี่สาม ทองหนึ่ง แล้วก็มาดูอันต่อไป ถ้าเป็นทองสองได้สิบสองชิ้น เราคิดแค่สองขั้นก็พอนะ ทองสองได้สิบสองชิ้น หนึ่งเก้าแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดแปดสาม มาดูอันต่อไปนะ เป็นกล่องเลือก headgear มูลค่า ห้าแสน โนวิดคอยนะ อันเนี้ยปกติกล่องเนี้ยเวลาเราทำ return กลับมา มันจะแจกอยู่แล้วใบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะเลือกหมวกได้ใบหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแลกมันก็ได้นะ มันค่อนข้างแพงเลยอะ ห้าแสนแม่งเอาไปแลก ออริลูตีบวกเล่นได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าใครอยากได้หมวกจริงๆก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยอันนี้ มันเป็นแฟชั่นนะ มันพูดยาก ลองมาดูอันต่อไปดีกว่า เหมือนกันเลยเป็นแฟชั่นเหมือนกันชุดเครื่องแต่งกาย อันนี้ก็เหมือนจะได้กลับมาตอน เอ่อ return นะ ถ้า return level ถ้า return สามสิบวันอะนะ ห้าสิบเก้า ที่เคยลองอะ เลเวล ห้าสิบ เอ้ย หกสิบถึงหกสิบเก้าอะ จะได้กล่องนี้มาด้วย แต่ว่า เลเวล อื่นไม่แน่ใจนะ อย่างตัวนี้ ตอนกลับมาก็เหมือนจะได้กล่องหมวกเหมือนกันนะ อ่าเนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะได้กล่องหมวกด้วย แต่ว่าคิดว่ามันได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเพื่อนที่เคยทำบอกว่ามันจะได้ชุดครบชุดเลยหนึ่งชุด ก็คือเป็นชุดเซตของไอ้ไอ้พวกนี้แหละ เนี่ยก็น่าจะมีเป็นชุดเซตเลย ก็หมวกผึ้งเสื้อผึ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครอยากแลก ชุดอื่นที่เราแบบมันเลือกได้ชุดเดียวใช่ป่ะ เออ ถ้าอยากแลกอีกชุดหนึ่งก็ก็แล้วแต่เลย นี่อยากได้ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ อันนี้มันก็มันก็บอกไม่ได้แต่ว่ามันค่อนข้างแพงอ่ะ บอกได้แค่ว่ามันค่อนข้างแพงไม่ค่อยคุ้ม backpack ก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกัน แพงหนักกว่าอีก แต่ว่าบางคนอยากได้หมีนะก็ ความเร็วในการเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าแลกมาด้วยหนึ่งล้านโนวิดคอยก็ ค่อนข้างแพงนะ อันนี้ก็เป็นรถ รถเนี่ยสองล้านโนวิดคอย ถ้าใครอยากแลก ตอนนี้เออแลกได้ด้วยนะ แลกได้อันเดียวเนี่ยต่อวันมั้งรู้สึกเออ ถ้าอยากแลกก็แลกได้ มันจะมีรถเจ๋งๆอยู่อืม แต่ว่าน่าจะเป็นพวก speed สี่หมดเลยนะ ไม่มี speed ห้าเลย เอ๊ะ จักรยานนี่มัน speed เท่าไหร่อ่ะ เออ speed สี่ ก็มันเป็นน่าจะเป็น speed สี่หมดเลยสำหรับใครที่ชอบพวกแฟชั่นจักรยานสัตว์ขี่อะไรเงี้ยแล้วแต่เลย จะปั๊มกล่องโนวิดมาเรื่อยๆก็ได้ แต่อย่าลืมว่ากล่องโนวิดอ่ะมันได้วันละสามหมื่นใช่ป่ะ ถ้าอยากได้สองล้านก็คือเจ็ดสิบวันเลยนะสองเดือนนะ เพื่อจะแลกสัตว์ขี่ตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าใคร return มามันเกินอยู่แล้วอย่าง ของผมตัวเนี้ย return ตอนเลเวลเจ็ดสิบกว่าๆใช่ป่ะ กลับมามันได้ประมาณเจ็ดล้านกว่าแต้มอ่ะ อันนี้คือผมแลกแพ็คอัปเกรดไปหมดแล้วสามสิบกล่อง มันแลกได้วันละสามสิบกล่อง อันนี้เดี๋ยวจะมาแลกอีกที เดี๋ยวจะมาตีบวกให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน ก็คือถ้า return กลับมาจะมาแลกพวกนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไปพัฒนาตัวกันเนาะ ส่วนอันเนี้ยแพ็คเลือกการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดบอสเลย ห้าล้านแต้ม ถามว่า return กลับมาเนี่ย แลกได้ไหมแลกได้นะ แต่ถามว่าไอ้การ์ดพวกเนี้ย มันก็ไม่ดีเออถ้าสมมุติว่าเป็นการ์ดที่เราอยากได้พอดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีไอ้พวกการ์ด ที่แบบ เจ๋งๆสักเท่าไหร่ถ้าพูดตามตรง แต่ว่า ถ้า patch เนี้ยคอมโมโดมันมาแล้วการ์ดคอมโมโดมันดีกว่าการ์ดบอสบางใบอีก เพราะฉะนั้น แพ็กการ์ดเนี่ยอย่าไปเลือกมัน ยกเว้นอยากได้จริงๆนะ แต่ผมว่าแม่งไม่คุ้มอ่ะห้าล้าน ค่อนข้างค่อนข้างใช้เยอะ แต่ว่ากลับมามันได้แต้มเกินอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำตอนเลเวลหกสิบถึงหกสิบเก้านะ ก็คือจะเป็นช่วงที่ได้แต้มเยอะสุด ถ้าใครสงสัยว่ามันจะได้แต้มยังไง จะได้ได้แต้มเท่าไหร่อย่างเงี้ย ลองย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้แล้วนะ ภารกิจ เลิกเล่นสามสิบวันอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อคลิป ยังไงลองย้อนกลับไปดูในช่องได้ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าดูแค่ตรงเนี้ย เราดูแค่ตัวที่เราจะเอามา เอ่อ อัพตัวละครเราให้เก่งขึ้นหลังจากเรา return กลับมาสามสิบวันเนี่ย ถามว่าอะไรคุ้มสุด เรามาดูที่ราคาที่ลงไว้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าทองคุ้มสุด แต่ว่า เราแม่งคงไม่ได้ใช้ทองเยอะขนาดนั้น อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผม ผมไม่ได้เล่นไปถึงหลังๆเนี่ยว่าเวลาเวลร้อยแล้วมันต้องใช้ทองเยอะอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่า ความรู้สึกผมว่า อัปเกรดอะคุ้มสุด ถ้าดูจากราคานะ ถ้าดูจากมูลค่า แต่ว่า ถ้าอยากให้ตัวละครเติบโตอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไปแลกเอ่อ enchant กับตัว refine กัน เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเรา refine ก่อนเราจะออฟไลน์ไป สามสิบ วันเนี่ย ถ้าเราตีบวกได้ไม่เยอะเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก แต่เคยมีคนใช้แต้มทั้งหมดไปลงกับ refine แล้วไม่ขึ้นเลยแถมลดด้วยก็มี เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเป็นคนดวงดี แล้วอยากเติบโตเร็ว refine เป็นคำตอบครับ แต่ว่าถ้า อยาก safe safe นะ ตัวเราขาดอะไรก็ไปทำตรงนั้น ถ้าอัปเกรดยัง awake ได้ไม่ไกลก็ไปแลกอัปเกรดมา ถ้าแมวยัง off ได้น้อยอยู่ยังไม่ awake เลยก็ไปแลกแมวมาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าเราจะเอาไปแลกอะไรแลกที่เราขาดดีกว่า เพราะว่าถ้าดูจากมูลค่าบางทีเราอ่ะเราไปมองว่าเนี่ยแลกแมวมอล็อกมาแม่งขาดทุนว่ะแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเราไม่แลกเราต้องซื้อถูกปะ เออถึงมันจะดูจะถูกกว่าอันอื่น แต่ว่ามันก็ต้องเสียเพชรอยู่ดี อันเนี้ยของฟรีมามาแล้ว เพราะฉะนั้นเลือกในสิ่งที่เราขาดจะดีกว่า แต่สำหรับคนที่ชอบท้าทายนะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า เดี๋ยวผมแลกกล่องตีบวกมาได้ประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบ กล่อง ห้าสิบ กล่องก็อย่างที่คลิปที่แล้วบอกเลยก็คือเป็นแลกโอลิธรรมดาได้พันกว่าก้อนแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยมันอัปเกรดมาเอ้ยมัน refine มาระดับหนึ่งแล้ว ก็คือแค่บวกห้าบวกสี่บวกหกเนี่ย ก็คง ไปแลกแร่ไปแลกเอ่อกล่องมาแล้วก็เอาแร่ออกมาตีบวกกัน แต่ว่าผมก็ทำแร่ไว้เพิ่มเติมเลยนะ อันนี้แลกไปสามสิบกล่องแล้วใช่ปะ สามสิบกล่องนี้ก็เป็นพันก้อนแล้วมั้งเออสามสิบกล่องก็เป็นพันก้อนแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นแร่เลเวลหนึ่งแต่ถ้าเป็นพวก Enrich ก็ สามร้อยหกสิบก้อนก็เยอะอยู่นะ แล้วก็มีที่ทำทำไว้อีกหลายหลายก้อนอยู่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาตีบวกให้ดูกันนะว่าสูตรที่หลายๆคนบอกเดี๋ยวจะไปรวบรวมสูตรมานะ สูตรที่หลายๆคนบอกว่าตีติดง่ายตีติดไม่แหกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูว่าสูตรไหนได้ผลดีสุด แต่ว่าถ้าถามส่วนตัวคิดว่าสูตรมันไม่มีจริงอยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้ามองตามหลักของคอมพิวเตอร์หรือหลักของสคริปต์อะคงไม่มีใครเขียนว่าต้องแบบรอห้านาทีตีแล้วโอกาสมันจะติดมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยคงไม่มีใครทำสคริปต์ตีบวกแบบนั้น แต่ว่าหลายคนใช้แล้วทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นก็ใช้ต่อไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ได้จริงอ่ะมันต้องทำซ้ำได้แล้วก็คนอื่นก็ต้องทำตามได้ แต่ว่า มันก็ เห็นเห็นกันอยู่นะว่าบางทีมันก็ติดบางทีมันก็แตกอ่ะมันก็คือเป็นเรื่องของการ random นั่นแหละ แต่มันก็สนุกดี เดี๋ยวลองดูคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ จะเอาแร่ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพยายามรวบรวมแร่ก่อน เดี๋ยวจะรวบรวมมาให้ได้เยอะๆกว่านี้ แล้วก็จะลองมาตีบวกเล่นให้ดูกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอจะได้ข้อมูลกันคร่าวๆแล้วว่าเวลาเราปั๊มกล่องโนวิดมาหรือว่าเรากลับจากกิจกรรม return มาเราจะเอาแต้มไปแลกอะไรดีนะครับสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วยังไงก็ลืมเอออย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆเนาะเพราะว่ามีคลิปที่แนะนำวิธีทำกิจกรรมนู้นนี้นั้นเยอะแยะเลยนะครับยังไงก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ